พาคุณผู้ชมนะครับย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street สำหรับคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดลบไป 0.25% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.38% และก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุดเลย 1.24% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ แต่ว่าดัชนี S&P 500 ยังคงปิดในแดนบวก และดัชนี NASDAQ ปิดทำนิวไฮอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ในขณะที่นักลงทุนนั้นก็จับตาผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันพุธนี้ รวมทั้งแถลงการหลังการประชุมเฟดเพื่อสรรหานะครับขออภัยครับเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า เปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นล่าสุดนะครับ สำหรับเปอร์เซ็นต์การปรับอัตราดอกเบี้ยนั้น ปัจจุบันนี้นักลงทุนนั้นให้น้ำหนัก 95.4% เลยครับ ที่คาดว่าเฟดนั้นจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ครับ ตามภาพดังกล่าวเลยที่มีการรายงานไว้ในเว็บไซต์ CME Group นะครับ นั่นก็หมายความว่าตลาดค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเฟดน่าจะลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ครับ นอกจากนี้นักลงทุนนั้นยังจับตาการแถลงข่าวของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดและก็รายงานคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบาย หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า Fed dot plot ของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า รวมทั้งรอดูตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจที่เฟดนั้นจะมีการเปิดเผยหลังการประชุม ซึ่งก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือว่าตัวเลข GDP อัตราการว่างงาน และก็อัตราเงินเฟ้อครับ นักลงทุนนะครับประเมินข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยเมื่อคืนนี้ โดย S&P Global นั้นได้มีการเปิดเผยว่า ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ หรือว่า PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นของเดือนธันวาคมของสหรัฐนั้น ปรับตัวลงสู่ระดับ 48.3 ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 3 เดือน จากระดับ 49.7 ในเดือนพฤศจิกายน โดยดัชนี PMI นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับ 50 ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของสหรัฐนั้นยังคงอยู่ในภาวะหดตัวครับ ขณะที่เฟดสาขานิวยอร์กได้มีการเปิดเผยว่าดัชนีภาคการผลิต หรือที่เรียกกันว่า Empire State Index นั้นทรุดตัวลงสู่ระดับบวก 0.2 ในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเลยครับ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2563 จากระดับเดิม 31.2 ในเดือนพฤศจิกายนครับทุกท่าน นี่คือสถานการณ์ในคืนที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เสริมนิดหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ผมได้มีการกล่าวถึงบริษัท MicroStrategy นะครับ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับนักลงทุนครับเขากำลังนะฮะเข้าไป ร่วมในการคำนวณดัชนี NASDAQ ครับทุกท่าน ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 23 ธันวาคมนี้ โดย MicroStrategy นะครับเป็นบริษัทวิเคราะห์ธุรกิจและก็ Solution Software รวมไปถึงนะครับเป็นบริษัทเอกชนที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในโลกอีกด้วย ก็มีการโดนเทขายเล็กน้อยนะฮะในคืนที่ผ่านมาครับ หลังจากก่อนหน้านี้ก็พุ่งขึ้นไปเกือบ 4% เลยครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวเราจับตาดูกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่นอนแล้วว่าในอนาคตการเคลื่อนไหวของ Bitcoin นั้นอาจจะเริ่มมีผลกระทบกับดัชนี NASDAQ ก็เป็นได้ มาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ภาพรวมก็ยังทรงตัวเคลื่อนไหวแถวๆประมาณ 70 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ แต่ในคืนที่ผ่านมานั้นก็กลับปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปเล็กน้อย 58 เซนต์กังวลผู้บริโภคจีนชะลอการใช้จ่าย สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดลบในวันจันทร์ โดยตลาดนั้นถูกกดดันจากการที่จีนเปิดเผยตัวเลขการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่อ่อนแอลง และจากการที่นักทุนชะลอคำสั่งซื้อก่อนที่จะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับ เมื่อวันที่ผ่านมานั้นมีการเปิดเผยตัวเลขตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ายอดค้าปลีกในเดือนพฤศจิกายนของประเทศจีนครับ รายงานโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนหรือว่า NBS เขาบอกว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 3% ซึ่งชะลอตัวลงอย่างมากเลยล่ะจากเดือนตุลาคมที่เคยพุ่งขึ้น 4.8% และก็ต่ำกว่านักวิเคราะห์ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 4.6% ครับ ข้อมูลดังกล่าวนั้นสะท้อนให้เห็นเลยว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคจีนอ่อนแอลงอย่างมาก และก็ทำให้นักลงทุนกังวลว่าอุปสงค์น้ำมันในจีนนั้นจะชะลอตัวลงด้วย โดยจีนเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันมากที่สุดในโลกเลยครับ คุณโทนี่ไซคามอร์นักวิเคราะห์จากบริษัท IG ได้กล่าวว่า นอกจากความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์ในประเทศจีนแล้ว ราคาน้ำมันนั้นจะถูกกดดันจากการที่นักลงทุนเทขายทำกำไร ก่อนที่จะรู้ผลการประชุมเฟดในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ครับ แน่นอนครับทุกท่าน มีข่าวลบกับราคาน้ำมันดิบ แต่พอเวลาที่เรามาดูที่หน้ากราฟแล้วนะครับใน time frame H1 เราจะสังเกตเห็นว่า ราคาน้ำมันดิบแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงนะ แต่ก็ไม่ลงไปไหนไกลเลย โดยภาพรวมแล้วก็ยังคงลักษณะการเคลื่อนไหวในกรอบครับ คือพูดง่ายๆว่ากรอบแนวรับแนวต้านที่เราตีกันเอาไว้เนี่ย เขายังรับไหว นั่นแปลว่าอะไรครับ ถ้าเกิดว่าหน้า buy ยังอยากจะลุ้นต่อ ถามว่าลุ้นได้ไหมคำตอบก็คือว่าสามารถลุ้นได้ ยังไม่ได้มีอะไรน่ากลัวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าหลุดลงมานะครับ หลุดจากระดับ 69 ไปเลยเนี่ย ผมคิดว่าหน้า buy จะเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ลักษณะ pattern ในการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยเขายังพอทำงานได้ ดังนั้นถ้านักลงทุนอยากจะ buy ก็สามารถเฉลี่ยไม้ buy ได้ โดย ความมีวินัยและก็ money management นะครับไม่ใช่ว่าไป buy อย่างจัดเต็มนะคือช่วงนี้ต้องเน้นย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษครับว่าอย่าจัดเต็มอะไรกันมากมายเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วครับคนเนี่ยเขาไม่ค่อยเทรดกันแล้วจริงๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันหรือว่าจะอะไรก็ตามแต่ครับมันเป็นช่วงที่คนกำลังจะเข้าสู่วันหยุดยาวดังนั้นขอให้เรา MM กันเอาไว้เลยนะครับสัปดาห์นี้ผมเองก็ยังมีการเข้าออเดอร์อยู่บ้างแต่ว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะไม่ได้เข้าออเดอร์แล้วล่ะครับวันนี้ก็วันที่17ธันวาคมเข้าไปแล้วยังไงอยากจะเน้นย้ำเรื่องนี้ด้วย สุดท้ายนี้ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำครับปิดลบไปเล็กน้อยเช่นเดียวกันประมาณ 5.8 เหรียญตลาดนั้นจับตาการประชุมเฟดครับทุกท่าน ทางด้านของสำนักข่าว InfoQuest นะครับเขารายงานว่าราคาทองคำนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปเนี่ยรับแรงเทขายทำกำไรนะครับและก็เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจ ที่ออกมาแล้วมีบางตัวนะฮะที่เป็นลบกับราคาทองคำจริงบางท่านบอกว่าทองคำเจอข่าวนั้นหรือเปล่าคุณครับก็เลยขยับปรับตัวลงแต่ถ้าเราได้ดูกราฟและก็ความสัมพันธ์ตลาดจริงๆเราจะพบว่าตลาดเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นข่าวกันเลยครับเมื่อคืนนี้แม้ว่าตัวเลขภาคการผลิตของสหรัฐนั้นจะปรับตัวลงก็จริงอยู่แต่ ยังไงดีครับดัชนีหุ้นมันก็ปิดตัวเข้าสู่แดนผสมครับไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันบ่งชี้เลยว่ามันยังไม่ได้เป็นปัจจัยตัวหลักนะดังนั้นราคาทองคำเนี่ยอาจจะต้องใช้หลักการทางด้านเทคนิคเทรดตามกันไปก่อนครับคุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ฮะแล้วเดี๋ยวดูการคอมเมนต์จากนักวิเคราะห์สักนิดหนึ่งคุณนิเทชชานักกลยุทธ์ด้านสินค้าโภคภัณฑ์จากบริษัท Wisdom Tree นะครับเขาได้คาดการณ์ว่า ราคาทองคำนั้นจะยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากสถานการณ์ตึงเครียดด้านภูมิรัฐศาสตร์รวมทั้งการที่ธนาคารกลางจีนกลับเข้าไปซื้อทองคำสู่ระบบทุนสำรองจีนอีกครั้งนอกจากนี้ความเป็นไปได้ที่รัฐบาลจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำเช่นเดียวกัน ในการประชุมคณะว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจจีนหรือว่า Central Economic Work Conference เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ประชุมดังกล่าวนั้นได้มีการส่งสัญญาณว่าจะเพิ่มการใช้จ่ายของภาครัฐในปีหน้ารวมทั้งปรับเปลี่ยนนโยบายให้มุ่งเน้นไปในการบริโภคซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าจีนนั้นพยายามที่จะแก้ไขจุดอ่อนทางเศรษฐกิจเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากมาตรการการปรับขึ้นภาษีศุลกากรของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐครับทุกท่านเรื่องนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์เนี่ยยังคงประเมินสถานการณ์คล้ายกันว่าในระยะยาวนั้นทองคำเนี่ยเรายังสามารถลุ้นในการกลับตัวขึ้นต่อได้นะฮะหรือไม่ก็ถ้าพูดบ้านๆก็คือยังเป็นหน้าบายนั่นแหละถ้าภาพในระยะยาวแต่ถ้าในระยะสั้นนี่ต้องแยกไปอีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตามโครงสร้างเทคนิคแล้วเขาบอกว่าทองคำเนี่ยมันจะเป็นหน้า sell นะ ถ้าจะ buy สวนนี่มันอาจจะลำบากหน่อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเหมือนกัน buy อย่างไรก็ตามแต่ทองอาจจะขึ้นได้สุดท้ายก็ร่วงกลับลงมาอยู่ดีครับนี่คือการสรุปนะฮะข่าวเช้าทั้งหมดของเราครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ